บ้านหนูอยู่หมู่บ้านไทญ้อ จังหวัดสกลนคร คนที่นี่เรียบง่ายแต่รสมือไม่ธรรมดา กลิ่นปลาร้า เสียงครกตำพริก คือเสียงของบ้าน ยายตำหยัง
ยายตำน้ำพริกปลาร้า
ยายตำน้ำพริกไปกินกับหยัง
กับผักลวก
อ๋อ หอมเนาะ
จ้า
ยายเฮ็ดหยังอีก
เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
เป็นตาแซ่บเนาะ
จ้า
ยายเป็นหยังแกงหน่อไม้คือใส่น้ำยานาง
มันเป็นสมุนไพรแก้ท้องอืด
อ๋อ เป็นตาแซ่บเนาะ
จ้า
ยาย มื้อนี้หนูสิเอาข้าวปุ้นน้ำแจ่วไปให้หมู่ซิมอยู่โรงเรียนเด้อ หมู่ย้ายมาจากกรุงเทพน่ะ
ดีแล้วล่ะ อาหารบ้านเฮาอาจสิบ่หรูแต่เต็มไปด้วยหัวใจคนไทญ้อ
นี่คือข้าวปุ้นน้ำแจ่ว เส้นข้าวปุ้นบ้านเราเฮ็ดเอง ต้มด้วยน้ำแจ่วปลาร้าหอมหอม
อย่าลืมแกงหน่อไม้กับปลาไปนำเด้อ
จ้า ยายหนูไปโรงเรียนก่อนเด้อ
จ้า ไปด้วยความปลอดภัยเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อ
จ้า
สวัสดีน้ำเพชร
สวัสดีทุกคน
น้ำเพชรเอาอะไรมาให้กินอ่ะกลิ่นแรงแต่หอมแปลกดี
นี่คือของกินบ้านฉัน ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ลองไหม อืม เผ็ดนิด เค็มหน่อย แต่มันนัวมาก
นี่เหรออาหารพื้นบ้านไทยยออร่อยเกินคาดเลยอ่ะ น้ำเพชรเราชอบมากเลยอะ รสชาติอาหารบ้านเธอทำให้เราคิดถึงบ้านตัวเองเหมือนกัน
ไว้วันหลังเธอก็เอาของกินบ้านเธอมาให้เราชิมบ้างสิ จะได้แลกวัฒนธรรมกัน ของกินบ้านฉันในจานบ้านเธอ มันคือรสชาติของมิตรภาพ ที่ไม่ว่ามาจากไหน เราก็แบ่งกันได้
คนพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะให้แม่ทำแกงส้มมาให้ชิมนะ
ฉันจะเอาซั่วน้องวัวมาให้ชิมนะ
ฉันจะเอาคั่วจิโป่มาให้ชิมนะ
ฉันจะเอาทอดตั๊กแตนมาให้ชิมนะ
เฮ้
ยายเคยบอกว่า อาหารพื้นบ้านไม่ใช่แค่ของกิน แต่เป็นรากของคน เมื่อเราแบ่งมันให้คนอื่นชิม ก็เหมือนเราแบ่งหัวใจของบ้านให้เขารู้จักด้วย